นายรุ่งวิทยาสุขจิต ยี่สิบหก ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์หัวหน้าคณะผู้จัดการครับมาดามจิ้วครับคุณนิพาพรโชติสนนะครับแล้วก็มีคุณประมวลสุทธินี่ครับเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดหจกกรุ๊ปกรุ๊ปสุทธิให้การสนับสนุน ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกเจ้าแม่ไทรทองที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับโอ้โหนี่ครับแหมค่ายมวยยืนระยะมาตรฐานนี่มาอย่างยาวนานเลยครับค่ายมวยลูกเจ้าแม่ไทรทองที่จังหวัดบุรีรัมย์ นักชกในดวงใจนี่อดีตยอดมวยดังอีกคนหนึ่งครับศักดิ์สิทธิ์ลูกเจ้าแม่ไทรทอง หกสิบแปดครั้งชนะสี่สิบห้า แพ้ยี่สิบแล้วก็เสมอสามครั้งนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับรุ่นน้องครับ ช่วงหลังดังสดมากครับเจ้าปืนกลสจ.โต้งปราจีนครับนายปฏิภาณตะเหยงยี่สิบเอ็ด โภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ขอบคุณบริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอร์คเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอร์คเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่างห้าดาวบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายแล้ววันนี้ต้องขอบคุณ จี เอส วี มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับเก๋ากับสดนะครับรุ่นพี่นะครับรุ่งวิทยานี่ซ้ายแรงนะครับแล้วก็กระดูกดีด้วยเดินขยับเข้าหาจะเดินขู่รุ่นน้องเลยนะครับมาดูว่าปืนกลระยะหลังฟอร์มนี่สดเหลือเกินมีแข้งขวาหมัดขวาอาวุธมวยนี่ถือว่าจุกจิกนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นมวยที่ชกยากอีกคนหนึ่งนะครับ
อ่ะร้อยสิบห้านะครับ ทางด้านรุ่งวิทยาครับลูกศิษย์ของมาดามจิ้วนะครับลูกเจ้าแม่ไทรทองมวยบุรีรัมย์นะครับกระดูกประสบการณ์นี่เหนือกว่าแน่ครับประเภทซ้ายหนักทั้งแถบเลยครับขวามีไว้ยืน ส่วนปืนกลนี่อยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ มาอยู่เพชรยินดีพร้อมๆกับน่ารักสจโต้งปาจีนหรือน่ารักปอประจักษ์นะครับนักสู้จากภูเก็ต รูปร่างแก ดูตุ้ยนุ้ยนะครับแต่ว่าร่างกายนี่แกร่งเหลือเกินครับในช่วงระยะหลังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ฟอร์มล่าสุดรุ่งวิทยาก็ชนะเพื่อนร่วมค่ายของปืนกลมานะครับ ชนะเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยครับที่เวทีแห่งนี้แหละครับหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา ส่วนปืนกลนี่ขึ้นชั้นชนะนิโรธสบุญมีฤทธิ์ที่ราชดำเนินเหมือนกันครับแปดมิถุนายนที่ผ่านมาครับ
อือหือนี่ครับ อ่าถือว่าฟอร์มหลังๆดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับ อือหือ เดี๋ยวดู มามวยเก่งสองภาคแล้วครับแดงบุรีรัมย์น้ำเงินภูเก็ต เดี๋ยวดูครับ มาซ้ายซ้ายของรุ่นพี่เขาบอกฉกาจฉกรรจ์เหลือเกินครับอือหือมาต้องเก็บให้อยู่บังให้ได้ครับปืนกลมาปืนกลขวาก็ เฉียบขาดครับพี่อาลี
ดูว่านิ่งด้วยนะครับรุ่นน้องก็จริงนะครับไม่มีตกใจนะครับแต่ว่าแข้งขวานี่ถือว่าอันตรายรุ่งวิทยาก็ขยับนะครับมีหมัดซ้ายเตะซ้ายนี่ถือว่าแรงแล้วก็ลูกเตะเจาะยางนะครับปืนกลเองก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับชกในเกมตั้งรับอยู่ระยะหลังนี่ดีวันดีคืนครับฟอร์มการชก
วันนี้ผ่านไปสองคู่ศึกเพชรยินดีของเรานี่ ได้บิดได้เสียวได้ไซส์กันสองคู่เลยนะครับ อ่ะคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับเชื่อว่าจะสร้างความสนุกตื่นเต้นให้กับพี่น้องทางบ้านครับ ถ้าชอบประเภทซ้ายหนักแรงก็มุมแดงครับนักสู้จากเมืองมวยบุรีรัมย์ครับ ลูกศิษย์ของมาดามจิ้วนะครับถ้าชอบประเภทแบบแหมปลาไหลรวดเร็วว่องไวสายตาเยี่ยมก็ต้องน้ำเงินครับชอบแบบไหนเชียร์ได้เลยครับพักแป๊บเดียวนะครับ
ก้านคอศอกกลับเข่าลอยแอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี่รับไปเลย สามหมื่น บาทครับและนักชกที่เกิดแผลแตกจะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมโดยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับเริ่มยกที่สองมาได้นะครับก็ชิงจังหวะกันแล้วครับซ้ายกับขวารุ่งวิทยานั้นเก๋าเกมนะครับค่อยๆขยับเข้าไปพอเดินช้านี่โอ้ปืนกลรุ่นน้องเร็วกว่านะครับแข้งขวายาวๆนี่ถือว่าสร้างปัญหาให้กับรุ่งวิทยาพอสมควรแล้วครับ
ยกนี้น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นแล้วครับ ยกนี้เป็นยกที่สองครับ แดงนี่รุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองครับน้ำเงินนี่ปืนกลสจโต้งปาจีนมาเตะขาคืนเลยนะครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางชี้ขาดคู่นี้อาวุธหนักทั้งคู่นะครับ อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับอาจจะได้เห็นช็อตน็อกสวยๆครับ
ทั้งคู่นี่ประมาทอาวุธคู่ต่อสู้ไม่ได้เลยนะครับมาต้องเก็บต้องกันให้ดีครับเพราะอย่างยิ่งมาอาวุธแข้ง มาถ้าปล่อยให้ลอดไปโดนชายโครงนี่มาเชื่อว่าโดนสักสองสามทีนี่มาน่าจะยุบได้เลยครับคู่นี้มาอยู่ที่ว่าใครโดนใครก่อนครับ
แต่ว่าชิงจังหวะกันออกนะครับดูว่ารุ่งวิทยาซ้ายก็เริ่มทำงานได้ดีเหมือนกันนะครับในช่วงต้นยกโอ้เป็นแข้งขวาของปืนกลนะครับดูนะครับขยับไม่ออกนี่จะโดนซ้ายทันทีเลยครับ
อย่าลองของนะครับปืนกลอย่าลองของนะครับซ้ายของรุ่งวิทยานี่เตะเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนี่ยุบคาแข้งมาแล้วในผลงานล่าสุดครับ
มา แก้แค้นแก้แค้นให้เพื่อนร่วมค่ายได้หรือเปล่าโอ้โหลูกนี้นี่ครับมาเสียจังหวะล้มลงไปเลยครับรุ่งวิทยาแต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่เสียหายมานี่ครับเดี๋ยวดูซ้ายหรือขวาใครใครเข้าเป้าก่อนใครขยับออกก่อนขวาซ้ายโอ้โห
ดูว่าใครจะเก็บอาวุธของคู่ต่อสู้ได้ดีกว่ากันแล้วครับคู่นี้เพราะว่าชิงกันออกซ้ายกับขวารุ่งวิทยานี่ออกซ้ายมาปืนกลก็โต้ด้วยแข้งขวาเหมือนกันโอ้โหรุ่งวิทยามีเตะซ้ายต่อยซ้ายด้วยนะครับเอาเริ่มจะเดินเริ่มจะขยับเหมือนกันแล้วนะครับปืนกล
ใกล้เคียงคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ ซ้ายของแดงครับจากบุรีรัมย์ขวาของน้ำเงินจากภูเก็ต ค่ายใหญ่ยี่ห้อนะเอาซ้ายหลุดมาหลุดก็โดนทำโทษไปทีนึงครับแต่ว่ายังโดนไม่เต็มนะครับ
นี่ครับ มาถือว่าเป็นมวยเชิงชก ไอ คิว นี่ประเภท ไอ คิว สูงแหละครับ ชิงจังหวะออกแข้งไม่ใช่บู๊ดุดันนะครับแต่ว่าดูครับการออกแข้งเนียนคม ขยับมาหมดยกก่อนครับ ต้องขอบคุณด้วยกับบริษัทโยซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนสตาร์ททุกวันไปกับเราสตาร์ททุกวันไปกับโยซ่าแบตเตอรี่ขอบคุณเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พร้อมด้วยบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาดูกันยกที่สามนะครับเริ่มจะขยับออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับปืนกล มีแข้งขวานะครับออกแม่นออกแรงเหมือนกันรุ่งวิทยาก็ไม่ยอมเสียเปรียบนะครับเอาดูจังหวะวงในดูจังหวะการไล่แขนกันนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในตีตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับ
ดูว่ายกนี้ออกมาปืนกลจะวางแผนตะครุบในนะครับ เมื่อสักครู่นี้พยายามจะเข้าในแหมเพราะอยู่ห่างเดี๋ยวโดนซ้ายครับ ซ้ายของรุ่งวิทยานี่แหมประเภทแบบบุญหลงเลยครับเตะฝังแข้งครับ
อ่ะเดี๋ยวดูครับ มาซ้ายจากบุรีรัมย์จะโชว์สวยหรือว่าขวาจากภูเก็ตแหมแข้งใครจะเนียนสวยกว่ากันครับขยับขวาบายภูเก็ตนี่ครับบุรีรัมย์ติดบังนิดนึงครับ ดูชิงจังหวะกันอยู่นะครับชิงจังหวะอยู่ในช่วงกลางยกสามเรียกว่าครึ่งทางของเกมพอดีเลย
จังหวะขยับเข้าหานะครับของปืนกล โดนแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้ตลอดครับรุ่งวิทยา บังอยู่ไม่อยู่นะครับเท่านั้นเลยครับนี่คือคำถามเลยนะครับถ้าปืนกลบังไม่อยู่นี่ก็ยุ่งนะครับเพราะซ้ายหนักเหลือเกินนะครับรุ่งวิทยาแต่ว่าปืนกลเริ่มจะขยับออกแข้งได้แรงๆเหมือนกันนี่แหละครับแข้งขวาขยับไปเรื่อยโอ้โหแต่ว่าดูโต้คืนแต่ละเม็ดครับหนักๆทั้งนั้นครับ
เชื่อว่าแฟนมวยทางบ้านครับที่ติดตามอยู่ทาง True for You ก็ยังมองไม่ออกครับ อ่าซ้ายกางเกงสีแดงเมืองมวยบุรีรัมย์แข้งขวานำเบิ้ลมาครับอ่าในขึ้นคอตีลากมาตีตีได้ไหมตี อ่ะแม่ดูจับดูจับน่ากลัวเลยครับปืนกล
ดู โอ้โหนี่ครับกรรมการไพฑูรย์ตีหลังบอกมาแยกก่อนแยกก่อนนี่ขยับ มาเตะซ้ายต่อยซ้ายครับรุ่งวิทยาอือหือปืนกล มาในในครับ มาชิงจังหวะวงนอกกันแล้วมาขอลองในบ้างยังไงครับในใครจะได้เปรียบใครจะดีกว่ากันโอ้ยซ้ายขวาแลกกันเลยครับ
โอ้โหซ้ายนี่หนักแรงจริงๆนะครับของรุ่งวิทยาไม่สนนะครับปืนกลมีแข้งขวาแล้วพยายามจะเบียดจะปล้ำในครับมาดูว่าจะเบียดจะปล้ำได้หรือเปล่าโอ้โหแข้งขวาดอกนี้สวยเอารุ่งวิทยาก็ชกในเกมตั้งรับแล้วก็ เตะซ้ายต่อยซ้ายนะถือว่าเป็นปัญหาเลยนะครับสำหรับปืนกล ก็ต้องพยายามจะเดินจะเบียดไปเรื่อยนะครับท้าดวลท้าชนไปหยุดไม่ได้นะครับถ้าหยุดนิ่งอยู่ช้านี่จะโดนแข้งซ้ายแบบนี้แหละครับโอ้โหพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตาม
โอ้
ครับโทรไปที่ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาตามกันต่อยกที่สี่นะครับน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วละครับยกนี้ ดูว่าจะเร่งเกมเลยนะครับปืนกลออกมาเดินเร็วขึ้นตั้งแต่ต้นยก รุ่งวิทยาก็มีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้แล้วก็ซ้ายนี่โอ้โหโต้คืนนี่แม่นนะครับแล้วก็เร็วด้วยมาดูว่าวงในจะจับจะปล้ำได้หรือเปล่ามาจับได้นี่โอ้ดูว่าตีได้ดีปล้ำได้ดีเลยนะครับแต่ว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเท่านั้นครับ
อ่ะนอกกับในครับวงนอกแน่นอนครับผ่านไปสามยกนิดๆนี่ดูว่ารุ่งวิทยาจะได้ลุกหนักๆโอ้โหก็เตะฝังแข้งเลยครับมาเตะเหมือนบุญหลงครับอ่าส่วนปืนกลนี่นอกดูเสียเปรียบแต่ในก็เริ่มจะจับได้แต่ว่าต้องเดินเร็วนะครับเอาซ้ายกว่าจะเดินนี่รับซ้ายไปก่อนครับ
อ้าวนี่ครับมาตอนนี้เปิดเกมเร็วขึ้นแล้วครับรุ่นน้องเจ้าปืนกล มาไหนครับมาจับ จับกันได้แต่ตีกันไม่ได้ครับกรรมการไพฑูรย์บอกมาวงนอกก่อนมาว่ากันต่อกลางเวทีโอ้โหสายถึงก่อนครับสายรุ่งวิทยานี่แหละครับมาบางทีเล่นเกมแล้วมันจะขาดขาดเกินเกินได้ครับเพราะฉะนั้นมาต้องมีสมาธิในเกมด้วยครับปืนกล
โอ้พยายามจะเดินเข้าไปออกแข้งนะครับแล้วก็ปล้ำในแต่กว่าจะถึงตัวนี่โดนซ้ายยาวๆมาก่อนทำท่าจะช้าจะหยุดลงไปเหมือนกันละ แต่ว่ายังมีฮึดนะครับยังไม่ยอมนะครับ
อ่ะเข้าเข้าในครับแต่ว่า เข้าแล้วมันลูกตีมันยังไม่ต่อเนื่องไงครับพอไม่ต่อเนื่องกรรมการไพฑูรย์กบกลางก็ต้องแยกแล้วก็ต้องมาหาจังหวะเข้ากันใหม่ครับรุ่งวิทยาแกก็ดีดซ้ายซ้ายมาโอ้เตะแรงนะนี่ครับ แกเตะฝังแข้งเลยครับอ้าวในหิ้วแต่ว่าเนี่ยครับลูกแก้ของรุ่งวิทยารวบไว้เพื่อเป็นการเผาเวลาครับ
โอ้โหดูครับ มาเดินแล้วต้องเก็บซ้ายของรุ่งวิทยาได้ด้วยนะครับมาถ้าเก็บไม่ได้นี่ ดูครับโอ้โหดูมาในในโอ้โห เขี้ยวเลยครับ รุ่งวิทยา ว่าไม่ให้รุ่นน้องทำอะไรได้ถนัดเลยครับ
เรียกว่าเล่นล็อกแล้วก็ตั้งกำแพงหน้าเอาไว้เลยนะครับดูนะครับเดินช้าก็จะโดนแบบนี้นะครับเอาเบียดเข้าไปทุ่มเทลงไปแล้วนะครับมาดูกันเวลาที่เหลือจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าต้องฮึดกว่านี้ต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วนะครับ
อาวุธมวยต้องเยอะนะครับปืนกล ถ้าอาวุธมวยไม่เยอะนี่นะครับ เอาเตะขาเตะขาครับออกอาการสะดุ้งเหมือนกันนะครับรุ่งวิทยาเข้าในตี กรรมการไพฑูรย์ก็แยกอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่ามันยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับหมัดศอกอะไรต้องมาด้วยครับ
อ่านี่ครับความพยายามดีครับรุ่นน้องปืนกล โอ้ฟอกลื่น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 แม่ดูครับแม่แฟนๆแซวเลยครับโอ้โหซ้ายอือหืออ่าหมดยกครับหมดยกให้ฝ่ายน้ำเงินพัก โภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนพร้อมด้วยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกสุดท้ายออกมาเดินเร็วเลยนะครับมีหมัดมีศอกนี่เป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับปืนกล พยายามจะเบียดเข้าไปโอ้โหแต่รุ่งวิทยานี่เก๋านะครับไม่ตกใจอาศัยจังหวะแล้วก็ออกสายนี่คอยโต้อยู่ตลอดมาดูว่าจะถึงตัวหรือเปล่าโอ้โหดูครับแต่ละเม็ด
เตะซ้ายหนักมากเลยนะครับเนี่ยครับโอ้โหเห็นเห็นเลยครับว่าหนักอาเทเทไม่ล้มครับ ปืนกลมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วนะครับ ท่านสจโต้งปราจีนนี่ก็รอที่จะอัดฉีดอยู่ครับอ่าอัดฉีดเอ้าซ้ายมีจิ้มหมัดซ้ายด้วยซ้ายอีกทีหนึ่งครับยกบังก็จริงนะครับแหมแต่ว่ามันโดนแขนโดนขาบ่อยๆก็ล้าครับ
ครับโอ้โหนี่ครับ บางทีเขาบอกว่ามันมีผลแล้วครับ กระดูกประสบการณ์แหละครับมากระดูกรุ่นพี่ก็แกร่งกว่าครับเบียดเสียดสีปะทะไปแล้วนี่โอ้โหดูครับมาเห็นเลยนะครับท่อนแขนโอ้โหท่อนแขนนี่แทบจะไหม้เลยครับต้นแขนของเจ้าปืนกลฝ่ายน้ำเงินครับ
เรียกว่ารับแข้งซ้ายไปนี่จนแขนนี่ล้าไปหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังยืนอยู่ด้วยหัวใจเลยครับพยายามจะเบียดเข้าไปแต่ว่าเรี่ยวแรงนั้นลดน้อยถอยไปแล้วนะครับหมดเกลี้ยงเลยครับมาถึงตอนนี้เนี่ย
นี่เป็นคู่รองนะครับ เหลืออีกหนึ่งนาทียี่สิบวิครับ โอ้โหแกก็ยังเตะหนักเสมอต้นเสมอปลายครับรุ่งวิทยา นักมวยรุ่นน้องรุ่นใหม่นี่ ไม่เก่งจริงไม่แกร่งจริงนี่ต้องบอกว่าผ่านรุ่งวิทยายากมากถึงมากที่สุดเลยครับพี่บอล
ครับ โอ้โหนี่ครับถือว่าเป็นมวยเอกของบุรีรัมย์อีกคนหนึ่งเลยครับรุ่งวิทยา ก่อนหน้านี้ที่ดังสุดๆก็เจ้า สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวแหละครับยอดมวยเมืองบุรีรัมย์ นี่ครับคนนี้ก็ใช้ย่อยรุ่งวิทยา ลูกศิษย์ของมาดามจิ้วครับ พี่จิ้ว
ดูว่าระยะหลังฟอร์มก็เริ่มจะแรงขึ้นมาด้วยนะครับรุ่งวิทยาอยู่ที่สภาพร่างกายนะครับสภาพร่างกายดีนี่กระดูกมวยนั้นเหลือกินเหลือใช้อยู่แล้วอ่ะมาเจอรุ่นน้องแบบนี้นะครับถ้าไม่แก่งจริงอย่างที่ออสบอกนะครับแต่ละเม็ดนี่หนักๆทั้งนั้นเนี่ยโดนเข้าไปอะครับยุบครับ
ไป
ก็ใจสู้ครับใจสู้ครับ แต่ว่าทีต่อทีเห็นชัดเลยนะครับ วันนี้มาดามจิ้วก็น่าจะสุขสมหวังครับ ถ้าดูตามตาดูตามอาวุธมวยนะครับ แล้วก็เสียประมวลสุทธิก็มาด้วยครับมาอยู่ที่มุมแดงครับ คอยให้อัดฉีดกำลังใจนักมวย ในการสนับสนุนนะครับสำหรับเสียประมวลสุทธินะครับเจ้าของหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิครับ รอเสียงระฆังอย่างเดียวนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วครับ เสียงระฆังมาแล้วครับ เดี๋ยวรอดูการชูมือจากกรรมการไพฑูรย์กบกลางนะครับ
นี่ครับ มา ก็ต่างฝ่ายต่างเดินไปที่มุมของคู่ชกนะครับ ไฟแดงรุ่งวิทยานี่มีเสียประมวลสุทธิเดินขึ้นไปรับมายิ้ม ทั้งลูกพี่ยิ้มทั้งนักชกเลยครับแล้วก็ไม่มีปัญหาครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับหันไปชูมือให้ไฟแดงครับรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองครับโอ้โหรุ่นพี่ซ้ายฉกาจฉกรรจ์ครับรุ่งวิทยา วันนี้